สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Recycle waste Channel นะครับนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ติดตาม เข้ามานะครับนะ โอเค ตอนนี้ผู้ติดตามก็มีอยู่ 13 คนนะครับนะ หวังว่าอนาคตก็คงจะมีผู้ติดตามเข้ามาเพิ่มอีกนะครับนะ โอเค วันนี้ก็ จะมาพูดเรื่อง เกี่ยวกับกระดาษนะครับนะ กระดาษเศษสมุดหนังสืออะไรแบบนี้นะครับนะ ลุงป้าน้าอาหรือพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มี กระดาษนะครับนะหรือ สมุดหนังสือนะครับนะ ที่ไม่ใช้แล้วนะครับนะ ที่จะทิ้งนะครับนะ หรือถ้าจะขายนะครับนะ ผมมีวิธีนะครับนะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับนะ เป็นวิธีการแยกกระดาษขาวดำกับกระดาษเศษนะครับนะ จะเป็นยังไงนั้น โอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับนะ สมุดนะครับนะ กระดาษหนังสือนะครับนะ เศษกระดาษแบบนี้นะครับนะ ที่ลูกหลาน เรียนหนังสือแล้วก็ ไม่ใช้แล้วนะครับนะ คือแบบจะทิ้งแล้วนะครับนะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับนะ ถ้าเราขายแบบนี้นะครับนะ เราขายแบบนี้นะครับนะ ผมจะยกตัวอย่างราคาแล้วกันนะครับนะ ประมาณกิโลละ2 บาทนะครับนะ แบบนี้อ่ะ แบบนี้กิโลละ2 บาทนะครับนะ ขายรวมๆกัน ต่อกิโลก็จะได้อยู่กิโลละ2 บาทนะครับนะ มันก็จะมีวิธีการอยู่นะครับนะ ให้เราแยกนะครับนะ กระดาษแบบนี้นะครับนะ นี่ให้ฉีกเลยนะครับนะ ขาวดำนะครับ นี่แยกออกมานะครับนะ ต้องเป็นขาวดำเท่านั้นนะครับนะ อย่ามีสีอื่นปนมานะครับนะ จากกิโลละ เมื่อกี้ผมบอกกิโลเท่าไหร่2 บาทนะครับนะ แบบนี้นะครับ ขาวดำต่อกิโลเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก ก็ ประมาณสัก 4-5 บาทนะครับนะ ต่อกิโลนะครับ ขาวดำครับแบบนี้นะครับ จากกิโลละ2 บาทนะครับนะ ให้เราแยกออกนะครับนะ กระดาษขาวดำแบบนี้ แบบนี้ก็เป็นกระดาษเศษไปนะครับนะ เพราะเป็นสีนั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับนะ ให้เราแยกกันครับนะ แนะนำให้แยกดีกว่านะครับ แบบนี้ก็ ถ้ามีสีแบบนี้ก็เป็นกระดาษเศษนะครับนะ ต่อกิโลก็กิโลละ2 บาทนั่นเองนะครับนะ ให้เราแยกขาวดำออกมาแบบนี้นะครับนะ แต่ถ้ามีขาวดำนิดเดียวก็แนะนำให้ไม่ต้องแยกดีกว่านะครับนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลา แต่ถ้ามีขาวดำแบบนี้นะครับ เยอะๆนะครับนะ แนะนำให้แยกนะครับนะ เพราะราคาที่เราขายมันจะได้ดีขึ้นนะครับนะ ก็ให้เราฉีกเลยนะครับนะ ฉีกออกเลยครับนะ เนี่ย ลองดูนะครับ ถ้ามีเศษ สีแบบนี้นะครับนะก็เป็นกระดาษเศษนะครับนะให้เอาออก ให้เหลือแต่ขาวดำอย่างเดียวนะครับนะ ราคาก็จะดีมากๆนะครับนะ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับนะ เป็นวิธีการเพิ่ม ราคานะครับนะของกระดาษ โอเคนะครับนะ ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนะบางคนก็ไม่รู้นะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะ ก็คงมีแค่นี้นะครับนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Recycle waste Channel ด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ